มีความเชื่อผิดๆทั่วไปเกี่ยวกับสุขภาพจิตอย่างน้อย สี่ ประการ เรื่องที่ หนึ่ง ความท้าทายด้านสุขภาพจิตเป็นสัญญาณของความอ่อนแอ บางคนเชื่อว่าถ้าคุณแข็งแกร่งขึ้น คุณจะไม่มีปัญหาสุขภาพจิต ในความเป็นจริง การเผชิญกับความท้าทายทางจิตไม่เกี่ยวอะไรกับการอ่อนแอ เรื่องที่สอง คนที่ประสบความสำเร็จและมีเพื่อนมากมาย จะไม่มีภาวะสุขภาพจิต เพราะพวกเขาไม่มีอะไรต้องซึมเศร้า ความจริงก็คือ ปัญหาสุขภาพจิตสามารถส่งผลกระทบต่อทุกคนได้ ไม่ว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จหรือเข้าสังคมมากแค่ไหนก็ตาม เรื่องที่สาม บางคนมีภูมิคุ้มกันต่อปัญหาสุขภาพจิต ในความเป็นจริงไม่มีใครรอดพ้นจากความเจ็บป่วยทางจิตได้ ใครๆก็สามารถตกเป็นเหยื่อของปัญหาสุขภาพจิตที่เกิดจากเหตุการณ์ที่ยากลำบากในชีวิต และเรื่องที่สี่ การมีความท้าทายทางจิต หมายความว่าคุณบ้า แม้ว่าหลายๆคนจะคิดเช่นนั้น แต่บุคคลที่มีปัญหาสุขภาพจิตส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นคนบ้า คาดเดาไม่ได้หรือควบคุมไม่ได้ พระองค์อยู่เคียงข้างคุณ พร้อมมอบความสะดวกสบายและการสนับสนุน ทำไมไม่หันมาหาพระองค์ในวันนี้ และสัมผัสถึงสันติสุขที่พระองค์ทรงมอบให้ล่ะ?